อนบอสด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถถัง T66 ที่เขียนเป็นภาษาไทยโดยมีความยาวประมาณ700คำเนื้อหา การเคลื่อนที่ระบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนของ T66 ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ทําให้รถถังรุ่นนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงพร้อมรับแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพในส่วนของระบบอาวุธหลักที่ ควบคุมระยะไกลที่สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศและภาพคพื้นดินได้พร้อมกันทำให้ T-66 กลายเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูงและครอบคลุมทุกสถานการณ์ามรบที่เปลี่ยนแปลง าามรถควบคุมทุกฟังก์ชันของรถถังผ่านระบบคอมพิวเตอร์แบบครบวงจรซึ่งช่วยให้การสื่อสารและการปฏิบัติการมีความต่อเนื่องแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูงรถถังที66ยังสามารถบรรทุกลูกเรือได้สูงสุดถึง4นายพร้อมระบบกรองอากาศที่สามารถทำงานในพื้นที่ที่มีสารเคมีหรือ,อุละองสูงนอกจากนี้ที66ยังรองรับการติดตั้งระบบป้องกันแบบแอคกีฟที่สามารถตรวจจับ กะพุ่มชนรถถังซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่รถถังสมัยใหม่พึ่พันต้องการ t 6 6ยังสามารถทำงานร่วมกับรถลาดระเวนหรือหุ่นยนต์ทหารผ่านระบบควบคุมกลางทำให้สามารถใช้ข้อมูลจากหลายแหลง่งเพื่อตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำการเชื่อมต่อแบบเรียวทำกับหน่วยบัญชาการช่วยให้สามารถเปลี่ยนแผนยุทธศาสตร์ในระหว่างการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพในแง่ขององค์การใช้งานภาคสนามจริง t 6 6 ผ่านการทดสอบมาแล้วในหลายประเทศทั้งในสภาพอากาศร้อนและหนาวจัดรวมถึงพื้นที่ที่มีฝุ่นหรือโคลนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทนทานและความพร้อมในการรบของรถถังรุ่นนี้ในประเทศไทย กับความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ T66 จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญที่กองทัพไทยกำลังพิจารณาอย่างใกล้ชิดทั้งนี้เนื่องจากความสามารถที่หลากหลายความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าทำให้ T66 ไม่เพียงแต่เป็นรถถังสำหรับสงครามเท่านั้นแต่ยังสามารถใช้ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนใน